อู้ยพี่น้อง
สองสาวดาวเรือง
อีหยังอ่ะ
ฮะขนมหวานไง
ป๊าดแนวกินบ่ค่อย
ซื้อขนมหวานฝากกันมาขึ้นกับพ่อพากันกิน
อะไรอะ
พี่มานั่งหัวตัวพี่ได้
โอ้ย เออ
มีสามรสชาติ
มา
ว่าไงบ้าง
หยาบเข้ม
โอ้แข็ง
แข็ง
ทั้งหยาบทั้ง
<laughs>
รวมๆแล้วก็อร่อยดีนะ
มาพี่น้องไหวเวทีแล้วเรามากินข้าว
เพราะว่า มีผงนัว
เข้มเข้มหยาบแข็ง
เอาหนู
เออ
วันนี้มีวาสนาได้กินแล้วนะคะ
เหรอ
เป็นหยังเพิ่นขายเบิดตีตะกี้อะ
น้ำมู
นี่อย่าง
สิ้นเดียวได้
เอา กันนี่แหละมาสู้กิน
เอ้ยสิบอกหนูอย่าไปถ่ากินของฟรีคันหนูบ่จกกระเป๋าซื้อน่ะหนูบ่ได้กิน
เออ
โอ้กระขอซีมในตะกอน
ของฟรีไม่มีในโลก
เฮ็ดไว้วันนี้ 14จะไปเอา
อันส้มที่หนูได้ซิมน่ะเป็นอันที่เราตักเฮียออกจากห่อมันบ่แล้วก็ตอมๆมาใส่กันแล้วก็พองใส่ถุงให้ใหม่เออ <laughs> เบิ่งพี่น้องโอ้ยกลับมาที่แนวกินเรา
เช็คสิหลงโดดกินอยู่นี่
อุ้ยตำซั่ว อ่อมร่อย
ข้าวเหนียวนะครับเนี่ยเพิ่มอีกสอง
หมกหน่อไม้ไส้หมู หมกปลานิ่น
โอ้ยหมกหมูใส่หน่อไม้
ปิ้งปลา สมตรลลลลลลสมเนี่ย
หนูเอาจานมาด้วยใบหนึ่งนะครับ
มามามาโอ้ยเสาฮา กินเป็นตาแสบให้
อืม
อื
แซ่บ
ม
อุ้ยนี่แม่
เนี่ย
คันคอยบ่ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้คือ
เป็นยัง กินเมื่อไหร่วะ
คอยสิลงผัวอีก ป๊าดจานนั่นจานนั่น
รวมหอยไหม
นี่อย่างนี้
นี่ปูปลาร้าของโปรดวัญญพร
แมนบอใส่เบิ้งกันน่ะ
แต่ละแม่
ผ่านผงชูรสเยอะ ชอบ
<laughs> ว่าบาป แม่ข่อยเอาเขามาแล้วมาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
สั่งได้กินได้หลายดีบ่สั่งเขาเจ้าอัน
<laughs>
เอาคือบ่ปี